สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา Trasher Bangkok ข่าวนี้เรามา React MV
Crazy
ของ Le sserafim ค่ะ
Yeah
ก็เป็น เออหมายถึงว่าเป็น
หมายถึงว่า
มินิอัลบั้มหรือว่าเป็นดิจิตอลอัลบั้ม something คือ
เป็นมินิ
มินิอัลบั้มใช่ไหมคะเออ
เดี๋ยวมินิอัลบั้มที่สี่ค่ะ
ของอ่าชื่ออัลบั้มว่า Crazy เพราะว่าคือถ้าใครแบบว่าดูตัว MV เพลง Smarter Baby Smarter อะจะเห็นว่าฮยอนจินเขามีการทิ้งแก้วกาแฟที่เขียนว่า Crazy เอาไว้
เอาเหรอ
ใช่
เชื่อมา
เชื่อมมาเหมือนก็จะแบบมีเชื่อมเชื่อมอะไรแบบประมาณเนี้ยมาตลอดตลอดอยู่แล้วของฟิมมี่อะไรอย่างงี้แต่ว่าอันนี้ชัดเจนเลยว่าครั้งต่อไป Crazy จ้
เจเลย
แสดงว่าเขาไม่สามารถเปลี่ยนชื่อเพลงได้แล้ว
า <laughs> ส่วน
เขาวางแผนมาแล้วแหละ
ส่วนใหญ่ก็น่าเออนี่ว่าการทำงานของฟิมมี่คือการแบบว่าอัดแบบทำทำทิ้งไว้เยอะๆอยู่ประมาณนึงอืม
นี่ว่าใช่ค่าย
เออ
นี่ว่าอุตสาหกรรมเพลง K-Pop อ่ะมันน่าจะต้องมี
อืม
มีการวางแผน
การวางแผนยาวๆแหละว่าอันนี้
เออเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะ
อืม
ยังไงยังไงต่ออะไรเงี้ย
สมมติหมอดูมาทักก็เปลี่ยนไม่ได้ละ
ก็ต้อง
หมอดูต้องอยู่ในโปรเจกต์แรกเลย
เขาก็ไม่ดูไง
อ๋อ ดูตั้งแต่แรกเลยเหรอ
เขาปล่อยมี teaser มีอะไรมาเยอะมากเลยเนาะมีหลายเวอร์ชันมากเลยอะที่เห็นเห็นมา
ใช่ใช่ เออโปรโมทนานอยู่อืม
ที่เราดูเป็นไอ้สายฟ้า
ใช่เปรียงเปรียงอืม
อันหนึ่ง
เออเออ
ก็ดูดูแล้วน่าจะแบบเป็นอะไรที่แบบปล่อยม่วนปล่อยจอยอีกหนึ่งวงเหมือนกันในปีนี้ใช่แบบ
ปล่อยม้วนปล่อยจอยเนาะ สไตล์ปล่อยม้วนปล่อยจอย
แบบอี
ติดเบียวว่าอาจ
ดี เอ็ม
ตอนนี้แบบ
จะแบบติด
บิเบียว
เทรนเทรนการทำ
เต้นแบบเบียวเบียวหน่อย
เอ็มวี ให้มันสนุกสนุกกันหรือเปล่า
ใช
เออม้วนจอย
่เพลง อี ดีเอ็ม
เออ
สับๆไปเลย
ดูจากรูปที่ขึ้นมาแล้วก็
มา
ก็มีมอยู่
โอเคนะนี่
<laughs> ป่ะ
นี่ค่ะเปิดเสียงยังแล้ว
เปิดเลย อ่า เบียวอยู่ เออ
เออโอ้ยเดินปู
อืม
ว้าว
โอ้
กาเลยกาเลย
เพลงหนักหนัก
เนี่ย
ตาตาเอ้ย
อุ๊ยฉันนึกว่ามันค้างไม่ได้ค้าง
เอ้ยดาวน์โหลด
<laughs> ตกใจ
ใช่
อ๋อท่าเต้นนี้อะที่เขา
เหมือนกัน
spoil มา
หูนี่กระสือเหรอ
อื้อหือพี่ศักดิ์คือสวยจัง
เออ
เอ้ยผมหยิกนะคะ
อืม
เออ
เอ๊ะ
อ่ะยังมาเกี่ยวกับสายฟ้านะ
เออ
สูบไฟหนึ่งล้านโวลต์
เฮ้ย
อุ๊ยอันนี้มันก็คือแล้วใส่ชุดเจ้าหญิงเต้นแหวกแบบเมื่อกี้
โผล่มาท่าประหลาด
เขามีเข่าเหรอ
โหเอว
โอ้ยปลามัน
โอ้ลื่น
อ้าว
เออ
เออ
โอ้โ
โอ้
น้องมีเนอะอ๋อ
ห แล้วต้องโผล่มาแบบตัวอ่อน
อ๋อลมหมดลมหมดตลกอ่ะ
เฮ้ยเขาอยู่ใต้น้ำเหร้
เฮ
สวยม
ย
อ
าก
โหคาซึฮะ
วู้
อุ้ย
Look an Angel ทำตัวเหมือนนางฟ้า แต่จริงๆแล้ว
ทำตัวเหมือนคนบ้า
crazy
เออ
โอ้น้อง
เอาทำตัวเหมือนนางฟ้าแต่งตัวเหมือนคนคนบ้า
เฮ้ยเขาใส่ผ้าโพกหัวซากุระเลย
ผมยาวมากนะผมยาวมาก
วิน้อง
เฮ้ยเสียงเท่อะ
อุ้ยน้องใส่รองเท้าแตะเต้น
เออ ขายของ
เอ้ากวนอิมทำมือ
ถ้าเต้นเขาอะไรก็ไม่รู้เยอะเหมือนกันนะ
เออ กดหกกดสี่คืออะไร
อืม
ถ้ามีปีกน้อยๆอยู่ข้างหลังนะ
มีกฎเยอะแยะ
ในน้ำอะเวอร์มากอะ
ชอบ นี่คือผู้หญิงที่ดื่มเด็กก็กิฟ
เฮ้ยหัวโตหัวโต
ทำตัวเหมือนนางฟ้าแต่ตัวเหมือนคนบ้า
เออ
คอนเซปต์อะนะ
อืม
นี่นี่แวกก็เบาไม่เบาเท่าไหร่
อ่า
นี่เอ
หมดเลยอ่ะ
อ ฉันชอบการถือกระทาเซเลอร์มูนแล้วแวกไปมามากเลยอ่ะ
เวอร์เออแว็กมาเลยจ้
เออ
อันนี้เพลงแว็ก
า
เออกาเลยกาเลย
จริง
เออ
สาวๆทุกคนกำลัง girly girly อ่ะ
กาเลยกาเลย
เออ
วู้
อู้
เอ
เออ
เออ
า
ดาวน์โหลดอะ
เออ
ดาวน์โหลด
Meaningless
กำลังกำลังจะขยับเมาส์อีก
Le
ชอบอะ
แล้วเมื่อกี้
sserafim
อุ๊ยสนุก
จำจำ
สนุกอ่ะ
ภาพตอนแรกฉันก็นึกว่าอินเทอร์เน็ตเรามีปัญหา
เกอร์ลิเกอร์ลิเกอร์ลิ
เชื่อว่าทุกคนก็คิดเหมือนกัน
เขาทำเขาทำตัวมีปัญหา MV เนี้ย
เออ
เออก็เป็นสาวบ้าๆเหรอ
เออ
มันก็ว่า girl power ประมาณหนึ่ง
ทำตัวเหมือนนางฟ้าแต่ตัวเหมือนคนบ้า
อืมเหมือนเขาก็พูดถึงแบบกาลิเลโอใช่ไหมที่ที่เคยแบบว่าคนเคยแบบว่าบอกว่ากาลิเลโอผิดนะเรื่องของแบบทฤษฎีโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาลอะไรอย่างเงี้ยเอออ่ะเมื่อก่อนอ่ะคนเชื่อว่าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาลแต่กาลิ
ของจักรวาล
อืม
เลโอบอกว่าไม่ใช่พระอาทิตย์ต่างหากเป็นศูนย์กลางของระบบ
ใช่จริงๆพระอาทิตย์ต่างหาก
แล้ว
สุริยะ
อ่
คนกระดาษกาลิ
เออ
า
เลโอเหรอ
แล้วก็เขาก็แบบเหมือนเขาก็โดนเข้าใจผิดว่าแบบเป็นคนเสนอทฤษฎีผิดอย่างเงี้ย
อืม
ไปจนเขาตายเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนยุคหลังอะมาพิสูจน์ว่าจริงๆแล้วแบบ
นี่คือการลิเลโอด้วยปะ
เออฉันจำทฤษฎีกาลิเลโอไม่ได้อ่ะ
ว่าถ้ามันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาแบบพูดถึง
ใช่ป่ะรูปปั้นอ่ะ
ใช่ใช่เนี่ยแหละกาลิเล
ที่กวนอิมพันมือ
ไม่ใช่
โอ
เหมือนถ้าสมมติว่าพูดถึงกาลิเลโอเขาเขาจะมาแทนถึงความที่แบบว่าคนที่เคยพูดถูกเออคนบ้าที่พูด
คนบ้า อ๋อคนที่เคย
อ๋อผู้ปฏิวัติวงการวิทยาศาสตร์โลกนี่ไง
ถูกแต่คนเข้าใจผิด ใช่เออแล้วแบบว่าโลกไม่ได้แบนนะโลกกลมอะไรอย่างเงี้ยเออคนเขาก็เลยพูดแบบว่าเออก็ทำทำตัวแบบไม่ต้องไปสนโลกมากบางทีสังคมมันก็ทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราเป็นคนไม่ดีแต่จริงๆแล้วแบบเออเราแค่แบบเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเออ
อยู่ในเว็บไซต์สสวท
อืมเป็นเรื่องของว่าจะพูดอะไรจะ
เออเออประมาณ
เออ
ทำอะไรก็ทำไปเถอะไม่
เออจะแต่ง
ลืม
อืม
ต้องสนใจ
ตัวยังไง
ลืมความ
อะไร
ก็ตามไป
ลืมกฎลืมทฤษฎีใดๆ
เอ
ใช
จะ
อกาลิเลโอ
่
เอาจุดศูนย์กลางของโลกจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ก็
เขายังนั้นเลย
อืม
คือเป็น girly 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 ไง
กาลิ กาลีเออ
เออ
นี่ไงเออ
เราจะตาบอดแต่เราจูบดวงอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงกาลิเลโอ อืม
มันก็ดูสนุกดีนะหมาย
ใช่ใช่ใช่
ทำไมต้องเป็นตู้ป่าวะ
ถึงว่า
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็
เหมือนฉันดูนี่เลยอ่ะ
ฮะ
อะไร
ไอหนังหนังหรือการ์ตูนดิสนีย์ที่แบบว่าพระราชินีหัวโตอ่ะชื่ออะไรนะ
อ่า Alice in
อลิ
เออเหมือน
Wonderland
เออ
ดูแบบ Alice in Wonderland อะไรอย่างนั้นอยู่เลยมันจะมีแต่
อ๋อเออเออจริงจริงจริง
อุ้ยเขาหัวโต
อะไรที่มันแบบ
เวียดเวียด
เบียวเบียว
เออเวียดเวียดเวียวเต็มไปหมดเลยอะ
เออเป็นความคิดของอลิสเออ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 ไม่แน่
ถ้าเต้นก็คือแบบที่ยกขามาแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะเก๋เกิน
feel นาน
เออ
โอ
ก็เป็นการแบบ
้
performance เหนือโลกของของฟิมมี่ที่เราจะเห็นกันบ่อยๆเออเขาจะชอบแบบว่า
เหนือโลก
<laughs> ท้าทายตัวเองไปเรื่อยๆเออ
ก็หลุดไปอีกเรื่อยๆอย่างเงี้ยหรอ
เห็นว่าชาร์ตก็กำลังไต่ขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะที่เกาหลีอะอืมแบบมาแบบมา
รอ
แต่ตอนที่เขาอยู่ในตู้ปลาเขาแต่งตัวเป็น
อยู่
feel แบบผู้หญิงแบบฮิปฮอปเก้าศูนย์นะเออเอวต่ำๆ
ใส่จีนส์ใช่ไหมใส่ยีนเอวลอย
วงดัด
ใส่วง
อ่ะ
วงดัด
ดัดอ่
เนาะ
สวยนะสวยนะเซต
ะ สองพันยุค
สวยอ่ะ
นั้นอ่ะ
millennium สด
สวยอ่ะ
นี่แบบว่าเสียงนี่ชอบเสียงน้องเล็กในเพลงนี้มากพอมันเป็น
อ่
ใช่
แบบ
า
เล็กใช่ไหม
beat ช้าๆแล้วแบบว่า
เสียงน้องจะทุ้มๆป่ะ
มัน เสียงน้องมันทุ้มๆอยู่แล้วไงแล้วพอเป็น
อืมอืมอืม
beat ช้าแล้วแบบเออเข้ากันดีเวอร์
ๆเหมือนน้องเปลี่ยนสไตล์การร้องประมาณหนึ่งปะ
ใช่เหมือน
ไม่ได้
ไม่รู้
เหมือน
ขึ้นเสียงสูงเยอะ
รู้แต่ว่านี่รู้สึกว่าเจนนิเฟอร์อะเหมือนเดิมเพราะเจนนิเฟอร์จะชอบแบบโผล่มาท่อนเอออย่างนี้อยู่แล้วอะ
ลงต่ำ
อ่
อืม
นี่ว่าฟิล์มมี่มัน
า
ปกติท่อน
มันลงต่ำมาตั้งแต่ Easy อ่ะเพลงก็มีความแบบเออเขาเรียกว่าอะไรอิเล็กทรอนิกส์เหมือนชาว
ชาลีเอ็กซ์เอ็กซ์ใช่ไหมเออปีนี้เทรนนี้ใช่
ชาลีเอ็กซีเอ็กซ์อ่ะ นึกถึงนึกถึงตอนนั้นนึกถึงประมาณนั้น
อ๋อ ไป
แล้วใน MV นี้มีคำใบ้ไปถึงอะไรอีกต่ออีกปะเนี่ย
ฉันเห็นมีคนพูดถึง
ไม่รู้
ดาวน์โหลดเอา
หรอ
ฉันเห็นมีคนพูดถึงแป๊บนึงฉันเจอเมื่อกี้
อ๋อใช่
อะไรนั่นเหรอ
เมื่อกี้ไงที่ฉันพูดออกมา
พอดี
คำแปลกๆอะมันจะต้องมีจะมีคำที่แบบ
นี่ไง
เนี่ย
meaningless
เขาบอก meaningless ในตอนท้าย
อ๋อ
MV ถ้าสลับตัวอักษร
อีกแล้วเหรอ
ก็
สลับอะไรอีกอะเลสลับเลสลับ meaning
จะได้อ่านนั่นคือ Angel in Mess นางฟ้าตกสวรรค์ก็เป็นคอนเซปต์ของชี
อ๋อ angel
อ๋อไม่แน่นะ
คนนี้ชอบเขา
เขาโคตรแบบว่า
ชอบเขาชอบคำ puzzle อะไรอย่างงี้
วิทยาศาสตร์มาก
เออ
มากเลย
เลยอะ
เก่งอ่ะ
พัซเซิลใช่
เด็กสายวิทย์สุดๆเลยอะ
ทุกคำที่ ทุกคำที่หายไปอ่ะไปนั่งเล่นคำศัพท์กันมา
เฮ้ย
จริง
ไม่ใช่อะไรหรอก
คือตอนเนี้ยในขณะที่เราในขณะที่เราดู
อะไรขนาดเนี้ย
MV Crazy เขาอาจจะทำไปในอีกสามอัลบั้มข้างหน้าแล้ว
ทีมงานนั่งเล่นกันโดเรมอนอยู่
สามเพลงข้างหน้าแล้ว
แล้วเสร็จแล้วก็ได้
แล้วตอนเนี้ย
แล้วแบบแฟชั่นก็คือ ลงอาบน้ำใช่ป่ะ
อือหือ
ชีก็แต่งตัวเป็นเด็กสาวที่แบบกำลังจะมาอาบน้ำแต่ว่าก็มีลูกเล่นแฟชั่นต่างๆนะ
เออมันจะม
เออั
นจะมีชุดหนึ่งที่น่าจะเป็น character ของแต่ละคนเลยป่ะนะที่แบบที่พี่สาเขาใส่ชุด
อะไร
ชุด
ชุดเจ้าหญิงอะนะ
เออ
ที่เป็นเซเลอร์มูนเหรอ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยมันน่าจะแบบ present แบบความเป็นไม่รู้อันนี้แค่
เออใช่นี่ก็ว่าคาซึฮะชุดนี้ก็
ชอบเหมือน feel
อืม
โคตรคาซึฮะเลย
ชุดชุดนอนอะไรอย่างงี้มาป่ามาอาบน้ำอะ
ไม่ใช่คาซึฮะก็เป็นลุคสปอร์ต
เออสปอร์ตแล้วแบบพี่สาก็จะเป็นแบบการ์ตูนญี่ปุ่นหน่อย
อืม
ความหมายเยอะเหลือเกินคุณแม่
เกมต่าง
จริงจริง
จริง
เดี๋ยวมากมาย
ต้องดู
ก็คือเป็น strategy ให้ดูหลายๆรอบ
แต่ไปหมด
ใช่
ใช่
อ๋อมีหน้าล่ะ
เป็นการปั่นวิว
ใช่
สามล้านวิวไปละ
อู้
โอ
สามล้านแปด
เดี๋ยวมีไปสตู้ดิโอชุมด้วยนะ
ๆนั่นไงคาดผม
นี่ไงนี่ไงนี่ไงขัดซึฮะเขามาวิ่งให้เราดูหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ลงมา
อ่ะเดี๋ยวไปตามดูจะเรียกไม่ได้
ได้ได้
ชุ่มเขา
เออใครที่ชอบบอกว่าให้เราแบบว่า
ปิดกั้นอ่ะ
react studio ชุ่มอ้ย่างเงี้ยเคยเคยทำแล้วแล้วมันแดงค่ะก็ลงไม่ได้
ชุ่มไม่ได
แดง
เพราะฉะนั้นใครดูคลิปนี้แล้วเป็นไงบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง Trasher ที วี แล้วก็ตามทุกช่องทางที่ Trasher มีด้วยค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ